แม่ตือนี่เป็นไอดอลแห่งความสุขสำหรับดิฉันนะคะ ทุกคน แก่ไปต้องให้ได้แบบแม่ตือนะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข เรื่องราวดีๆของป้ามีทุกวัน เป็นคนแบบคิดบวกตลอดอยู่กับสิ่งที่เป็นพลังบวก ไม่มีพลังลบเลย เป็นคนที่ขนาดดิฉันบวชเรียนมาสิบแปดปีนะดิฉันยังทำแบบแม่ตือไม่ได้เลย ดิฉันทำไม่ได้ไม่เท่านะ เพราะว่าบางทีดิฉันแบบยังแบบมีแบบอารมณ์ขุ่นเยอะอะเป็นคนแบบ หุนหันพลันแล่นเป็นคนแบบอะไรคือแบบไม่ได้ก็วีนเลยอะไรเงี้ย แต่แบบ แม่ตือคือแบบ รับแต่พลังบวก รับแต่พลังบวกอะไรลบคือไม่รับเลยจ้า อะไรเป็นเรื่องแบบลบๆไม่เอาเลยจ้ะ บั่นทอนสุขภาพจิตไม่เอาเลยค่ะ ไม่เอาเลยค่ะ นะน่าจะเขียนหนังสือสักเล่มนะแม่ตือเอาดีๆจริงควรเขียนหนังสือไว้สักเล่มนะ เป็นแนวทาง เพราะว่าน่าสนใจอะ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเอ่ยมุมมองอะไรอะมันน่าสนใจอะ และเขียนจากแบบ ประสบการณ์ของคนที่แบบผ่านโลกมาเยอะอะผ่านโลกมาเยอะแถมแบบ อยู่ได้กับ คนทุกทุกเจนอะ
จิน
อยู่ได้กับคนทุกเจนเข้าใจคนทุกช่วงวัยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่น่ารักมาก
มันมันยากนะมันน่าสนใจอ่ะคือเป็นคนที่น่าสนใจอ่ะถ้าเขียนหนังสือนะฉันซื้อก่อนเลยอ่ะฉันอุดหนุนก่อนคนแรกเลย
อ่าแล้วแกสอนสอนเราเก่งด้วยนะ
ฉันอยากอ่าน จริง
น่าเถอะ
ใช้ชีวิตยังไงให้รู้สึกเหมือนแบบ มีความสุขมากขึ้นทุกวันน่ะ นะปกติคนแบบ ยิ่งอายุมากบางทีนะด้วยความแบบเริ่มอายุมาก กำลังถดถอยความคิดความอ่านช้าลงคนจะรู้สึกว่าชีวิตมันห่อเหี่ยวเนาะ ชีวิตมันห่อเหี่ยวชีวิตมันดูแบบเหมือนคนแบบเออ กูอายุมากแล้วกูต้องใช้ชีวิตยังไงปงเหรอรอเวลาเหรอ อะไรเหรอเออคงหมดสนุกแล้วแหละ คงไม่คิดจะทำอะไรแล้วเนี่ยคนหลายคนจะเป็นนะไม่ต้องรอให้แบบอายุแบบแม่ตือหรอกขึ้นวัยสี่สิบไปแล้วอะคนจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันนิ่งแล้ว ทุกอย่างมันนิ่งทุกอย่างมันไม่น่าท้าทายแล้วทุกอย่างมันคือแบบ ชีวิตมันคือหมดสนุกแล้วคนแบบอายุเสียสี่สิบอัพอะนะหลายคนจะมีความรู้สึกแบบนี้คืออะไรความหมายของชีวิตคืออะไรวะรู้สึกแบบ เออจะไปสนุกแบบวัยรุ่นเขาก็ไม่ได้อายุสี่สิบแล้วเราควรจะไปทางไหนดีวะ บางคนก็แบบอ่ะเครียดกับงานก็เครียดกับงานไปเลยจริงจังบางคนแบบเออเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะมาแบบเล่นเหมือนเด็กไม่ได้หรอจริงจังเครียดอยู่กับงานบ้างอยู่กับอะไรบ้าง ไม่มีความสุข แต่แม่ตือคือไม่ใช่เลยมึงสลับกันเลยยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งแบบ มันกลับกันเลยอ่ะยิ่งแบบรู้สึกแบบ อยากสนุกอ่ะ เออมึงมีคอนเทนต์นี้เหรอเอากูคอนเทนต์กับมึงด้วยอ่ะอ่ะมึงเต้นกันกูเต้นได้อ่ะ
น่ารักแม่ตือน่ารัก
เป็นทุกอย่างยกเว้นเป็นตัวเอง <laughs> เป็นได้ทุกอย่าง ยกเว้นเป็นตัวเองไม่ได้นะ คือไม่มีใครจำภาพป้าตือในเวอร์ชั่นของ เอ่อแฟชั่นนิสแล้วนะ ไม่มีแหละ ไม่มี ป้าตือคือแก๊งฮิวหวี <laughs> ป้าตือคือ creator คนนึง <laughs> ป้าตือคือครับป้าตือคือใครคะอ๋อ แก๊งฮิวหวีไง ป้าตือคือแก๊งฮิวหวีไง เออ <laughs> ป้าตือคือใคร ก็คือ creator ไง TikToker ไง อ๋อ TikToker ใช่ไหมที่เขาแบบชอบทำคลิปใช่ไหม <laughs> ให้ใครรู้ละมึงไม่มีใครจำภาพแบบ เอ่อ แฟชั่นนิสไม่มีใครจำได้ละเออ ไม่มีใครละ ไม่มีใครละ เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีใครจดจำแล้ว ทุกวันนี้ เออ